สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก็เมย์ก็จะพามาชมนะคะบรรยากาศของงานนะคะ งานแสดงนะคะศึกบางระจันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ปิดไฟนะคะมืดนะคะเดี๋ยวเมย์จะใช้ <laughs> ไฟนะคะ เข้าไปด้านในนิดนึงนะคะ เอางานแสดงนะคะ มีแสงเสียงนะคะ ตอนศึกบางระจันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ในงานประจำปีของวัดสิงห์นะคะ ค่ะก็ฟันค่ะ บังคับให้ตบมือด้วยนะคะบังคับให้ตบมือด้วยนะคะ
ความรักความสามัคคี แบ่งพรรคแบ่งสีความรักความสามัคคี แบ่งพรรคแบ่งสี
ตกใจนะคะเพื่อนๆ เมย์ก็ตกใจนะคะ ภาพไวนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ที่มันสบายจริงๆออกมาแป๊บเดียวแล้วก็ตาย เฮ้ย มาเว้ย ใส่ชุดจะร้อนหมดนะ
ครับมี
นับแต่พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา หัวเมืองและชุมนุมทั้งหลายต่างเอาตัวรอด
คนถ่ายกลัวนะคะคนถ่ายก็กลัวนะคะเพื่อนๆค่ะ
พากันแยกตัวเป็นก๊กเป็นเหล่า ไม่นำพาที่จะช่วยเหลือกรุงศรีอยุธยารบกับพม่า
ก็งานแสดงแสงสีเสียงนะคะ
มีเพียงบางระจันแห่งเดียว
ในงานประจำปีวัดสิงห์นะคะสามโคกปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ
ที่รวบรวมชาวบ้านเข้าทำศึกกับพม่าอย่างหาญกล้า ค่ายบางระจัน
ตอนศึกบางระจันนะคะ
จึงเป็นที่เดียว ที่พม่าทุ่มเทกำลังเข้าตีตั้งแต่เดือน 4 ปีระกาพุทธศักราช 2308 ทำศึกถึง 8 ครั้งรวมระยะเวลา 5 เดือน
ไม่รู้เป็นอะไรคนลุกนะคะ
จึงสามารถตีค่ายแตกได้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงนะครับ
ก็เสร็จสิ้นนะคะ การแสดงเมย์เข้ามาช้านะคะเพื่อนๆค่ะ
ก็จบไปแล้วครับใน ละครอิงประวัติศาสตร์ครับ
เข้ามาเขาเล่น
ชาวบ้านบาง
<laughs> เขาแสดงกันไป
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับที่พี่ๆสตาฟแล้วก็น้องๆนักแสดงได้มา
ระยะเวลาก็พักหนึ่งแล้วนะคะเมย์เข้ามาก็ใกล้จบแล้วนะคะเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็
นำมาเรียบเรียงนะครับ ก็จะมีนักรบออนโทนะครับ แล้วก็
เป็นนักแสดงนะคะ
น้องๆนักดาบจากอยุธยา น้องๆนักดาบจากวิเศษชัยชาญนั่นก็คือเมืองอ่างทองนั่นเองครับ
น้องๆจากวิเศษชัยชาญนะคะ แล้วก็ พระนครศรีอยุธยานะคะนักดาบนะคะนักดาบนะคะเพื่อนๆค่ะ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่อยากจะ เก็บภาพความประทับใจนะครับ ก็สามารถ ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันได้เลยนะครับ วันนี้พี่ๆสตาฟน้องๆแสดงของเรานะครับ
โอเคนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะศึกบางระจันนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ก็มาจากช่อง 7ครับหลายคนหลายท่านครับอาจจะคุ้ นหน้าคุ้นตากันดีนะครับวันนี้ ถ่ายรูปฟรีครับถ่ายรูปฟรีไม่เสียค่า